ไทยไทยคลับรับเชิญ
ไทยไทยคลับรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับศิลปินหนุ่มหล่อจากบ้าน V6 Music ค่ะ ขอต้อนรับคุณหนึ่งพนม V6 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ ว โอ้โห โอ้โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีสไตล์ของตัวเองชัดเจนเลยนะคะอื่นให้นะคะ
อ่า
พี่หนึ่งทักทายแฟนๆรายการนิดหนึ่งจ้า
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมหนึ่งพนม V6 จากค่าย V6 Music ครับผม
นี่ถือว่ามีโอกาสได้มาเจอกับแป้งเป็นครั้งที่2แล้วพี่เนาะ
ครั้งที่สองนะครับ
ใช่ไหมคะเออครั้งที่แล้วเคยมาเจอกันน่าจะประมาณไหนปีกว่าแล้วไหมพี่
ปีประมาณปีกว่าครับ
ปี
ปีกว่าเนาะ
มาฝากผลงานเพลงน้ำตา
กว่า
อ่ะ
หมา
โอ
ค่ะ
ครับผม
้นี่ก็มีโอกาสได้มาฝากอีกหนึ่งซิงเกิลกันแล้วในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้ครั้งที่สองเหมือนกัน
จ้ะ
ครั้งที่สองเหมือนกัน
ครั้งแรกเจอกันที่ภาคใต้
เพราะว่า เอาเห
ใช่ครับ
เราคิดว่าเขาเป็น
รอ
นักร้องใต้
คนใต้เออ
ใช่
เออ
ส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าเป็นคนใต้
คือ เออหน้าเขาแบบคมเข้มเหมือนหนุ่มใต้
ใช่
แต่จริงๆแล้วเป็นหนุ่มอีสาน
ค่ะ นั่นน่ะยิ่งไปเจอที่ใต้นี่คือแบบใช่เลยนะเป็นคนใต้ชัวร์100%
อีสาน
แล้วจะไปเจอที่พังงาด้วยไงเราก็เอ๊ะ
เออ
เป็นคนใต้ทำไมแบบว่าเดินทางจากกรุงเทพไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็
เออ
ครับ
เออสิ
ไปรู้ที่งานว่าเออเป็นหนุ่มอีสานนะคะ
อืมค่ะเป็นไงบ้างคะพี่หนึ่งคะไม่เจอกันมาปีกว่าๆแบบสบายดีนะคะ
สบายดีครับผม
แต่รู้สึกว่าแบบว่าดูแบบลุคแบบ smart ขึ้น เท่ขึ้นนะ
smart smart อืม
เออนี่นะแฟนๆถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับของพี่หนึ่งนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ตอนนี้เราก็มีการไลฟ์สดอยู่ด้วยทาง Facebook ของเรานะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คอมเมนต์การกดไลค์กดแชร์ถามเรื่องราวอะไรที่อยากจะรู้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อย่างที่พี่เขาบอกไปก็คือมาเจอกับแป้งตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นซิงเกิลน้ำตาหมาฝากกัน
ใช่ครับผม
นะคะตอนนั้นเพลงนั้นจนถึงเพลงนี้เนี่ยห่างกันประมาณปีกว่าๆใช่ไหมคะ
ปีกว่าแล้วครับ ประมาณปีกว่า
แล้วระหว่างช่วง gap ที่หายไปตอนนั้นทำอะไรบ้างอะจ๊ะพี่
อ๋อ ก็มี รับงานร้องทั่วไปครับ ตามงาน
เออ
ค่ะ
เลี้ยงงานต่างๆ แล้วก็ซุ่มทำเพลงใหม่ด้วย
จ้ะ โอ
มีเขีย้นเพลงมีอะไรไว้ เดี๋ยวมาคัดเลือกกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาติดช่วงโควิดอีกหน่อย
ค่ะ อืม
ก็พักไปอีก
อืม
อืม
นึงครับ
ค่ะ
ก็คือเรียกว่าตอนนี้ก็คือเน้นหนักในเรื่องของงานเพลงเต็มตัว100%เลยใช่ไหมคะโอ
ใช่ครับผม
ก่อน้ที่จะมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดนะคะ
อืม
ขอย้อนไปถึงซิงเกิลแรกกันหน่อย กับเพลงเพิ่งฮู้ว่าเจ้าหลายใจ
ครับผม
ค่ะเพลงนี้ปล่อยไปแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
อืม
ก็พอใจครับผมกับไอ้ผลงานแรก แล้วก็เป็นเพลงที่ผมเขียนเองด้วย
แต่งเองด้วย
อืม
เขียนเองร้องเองครับผม
อืมกี่ปีพี่เพลงแรก
ค่ะกี่ปีแล้วคะเพลงนี้
น่าจะ4ปีประมาณ
โอ
4 ปี
นะครับ ประมาณ4ปี
้
เร็วเหมือนกันนะ
เร็วนะครับ
ใช่ไหม
4 ปีแล้ว
แต่งเองร้องเองเป็นเพลงแรกเลยที่เราปล่อยออกมาตอนนั้น
ใช่ครับผมและทำเป็นซิงเกิลแรกเลยในชีวิตเลย
ใช่ไหมคะ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เนี่ยผ่าน
ก็ภูมิใจมาก
ค่ะแล้ว
จนมาถึงเพลงนี้และ
ก็ต่อมาก็คือเป็นน้ำตาหมาอันนั้นคือ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นเพลงที่สอง
เป็นเพลงที่2คือเพลงน้ำตาหมา
อ่าค่ะ
ที่นำมาฝากไทยๆปีที่แล้วปีกว่าๆนี่นะครับผม
ใช่ค่ะ อืม จ้ะ
ค่ะ
ก็เป็นอาจารย์แจ็คลูกอีสานเป็นคนเขียน แล้วก็ อาจารย์ มาร์คใบเตยเป็นคนเรียบเรียง
เรียบเรียง
เรียบเรียง
ครับผม
เป็นไงบ้างคะสำหรับกระแสตอบรับที่ผ่านมา
ก็ กระแสตอบรับก็ ดีครับก็ทำให้คนรู้จัก
อืม
เยอะ
อื
เยอะกว่าเดิมครับผม
ค่ะ
มนะ
ก็มาถึงผลงานที่3
ค่ะ
ภูมิใจเสนอมากครับ
ยังไงเพลงนี้ภูมิใจเสนอ
<laughs> ภูมิใจเสนอ
ชอบครับชอบ
ค่ะ
ทั้งตัวไอเนื้อเพลงแล้วก็เรื่องราวของเพลงแล้วก็ตัว
ค่ะ
อืม
MV ก็สนุกครับ
อืมชื่องานเพลงว่าแพ้เขานะที่ผ่านมาพี่สองสามเพลงที่ผ่านมานะพี่เป็นอกหักหมดเลย
ใช่
อืม
อกหัก
พี่ไม่คิดจะสมหวังเลยเหรอคะในงานเพลงของพี่
น่าเขาน่าจะให้ผมเป็นคนอกหักตลอดนะ
<laughs>
เอ
ครับ
เออ
อนะ
มาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
น่าจะใกล้เคียงมากครับใกล้เคียง
ใกล้
เอ้
ใกล้เคียง
เคียงเออ
ยชีวิตจริงก็อกหักเหรอคะพี่
อกหักครับอกหักอกหัก
โอ้โหแต่แล้วตอนนี้หัวใจกดรัวมากคนตอบใบสมัคร
<laughs>
แชทแตกไปแล้วตอนนี้นะพี่พูดแบบนี้ขึ้นมานะคะเพลงนี้อกหักขนาดไหนแพ้เขายังไงคะพี่เพลงนี้
ค่ะ
ครับก็
เล่าให้ฟังหน่อย
มันจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าระหว่างเพื่อนรักกับคนที่เรารักอย่างนี้ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วบังเอิญเพื่อนรักของเรา เคยเป็นคนรักกับแฟนเก่าอย่างนี้ครับ กับแฟนเราคนปัจจุบันเขาเคยเป็นคนรักเก่ากันอย่างนี้
อ่า
อ๋
อ่า
แต่ทั้งสามคนไม่รู้ว่า
อ
เริ่มงงอะ
เริ่มงงไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะแฟนเรายังไงนะ
เดี๋ยวนะแฟน
อ่ะ
คือ
เรากับเพื่อนเราเคยเป็นคน
อ่ะ
ใช่
รักเก่ากัน
ใช่แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นแฟน
อ่า
เขาปิดบังเราอย่างเงี้ยเหรอ
กัน
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเคย
ต่างคนต่าง
เราไม่รู้
เป็นแฟนกันมาก่อน
ไม่รู้ว่าเพราะว่ามาเป็นเพื่อนกันคนละ
อ้าว อ๋
ระยะเวลาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ
แต่บังเอิญความบังเอิญมา อยากให้ดูใน
อืม
YouTube ดีกว่าใน music ใน
ใน MV ใช่ไหม
MV จะได้
ใน story
เห็นบอกว่า MV เขาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแบบมินิซีรีส์
ใช่ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดของทาง V6 เลยก็ว่าได้นะที่จะชอบทำแบบ MV แบบสไตล์นี้ที่เป็นมินิซีรีส์ให้คนดูรู้สึกว่าอินตามแล้วก็ได้ดูแบบติดตามไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยกว่าที่จะได้มาร้องเนี่ยนะคะเราได้เพลงนี้มาร้องได้ไงพี่
ค่ะ
ก็ ในห้างครับพี่หกแกก็เขียน
ค่ะ
concept ไว้ให้ทางอาจารย์ออกฟิสกี้เป็นคนเขียนครับเพลงนี้แล้วก็ได้อาจารย์เหน่ง
อืม อืม
จิรวัฒน์ปานพุ่มเป็นคนเรียบเรียงครับ
อ๋อ
เพลงนี้ก็
อ๋อ
ปาเน่ง
คือตั้งใจมากกับผลงานนี้คือ หนึ่งให้ character ผมไปว่าหนึ่งเป็นคนอย่างนี้นะอารมณ์
ค่ะ
อืม
อกหักอารมณ์เศร้า
อืม
น้องเขาจะอารมณ์เศร้าเขียนเพลงสไตล์นี้มาให้พี่หน่อย
อืม
อาจารย์ออกก็เขียนมาก็มาให้ผมดูแล้วก็พี่หกดูแกชอบ ให้ผมร้องไกด์ทีนี้
อืม
ค่ะ
ก็ ทำเริ่มทำกันมาแบบตั้งใจทำมากผมก็ชอบตั้งแต่ผมอ่านเนื้อแล้วครับ
ตั้งแต่เห็นเนื้อแล้วใช่ไหม
อ
ใช่ครับผมื
คะอ๋อ
ม แล้วมีท่อนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะเพลงนี้
จริงๆแล้วผมว่าให้มันเข้ากับชีวิตผมรู้สึกอินไปท่อนส่งเข้าฮกนะครับท่อน
ค่ะ
ค่ะ
ร้องให้ฟังได้ไหมคะ
ส่งท่อน ได้ครับ
เอาสักนิดนึงนะพี่นะอ่ะมาเลยจ้ะ
อ้ายสิฝืนสิบืนไปต่อจังใดให้เบิดใจก็สู้เขาบ่ได้ หรือต้องตัดใจ ยอมปล่อยน้อง ได้ไปนำเขา แล้วก็ส่งแอบเข้าฮุก
โอ้
อืม
เลย ตรงนี้มันโดนยังไงผมเหมือนมันเข้า
ใช่ไหม
นี่ขนาดแบบสดๆไม่มีดนตรี
กับชีวิตจริง
inner มัน
โดนขนาดนี้
ใช่ครับ
มานะคะ
มัน
เออ
รู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันเคยผ่านเรื่องแบบนี้
ถ้าแปลภาษากลางก็จะประมาณแบบว่าเหมือนแบบเราจะเอาอะไรไปสู้เขาอะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่
ใช่ครับ ถ้าคนที่หมดรักเราแล้ว
เออ
ค่ะ
เขาหมดใจเราแล้วเราจะฝืนจะไปทำยังไงเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอย่างนี้ครับ
อืม อืม
มันไปต่อไม่ได้แล้วอย่างนี้ครับเราต้องหยุด
อืม ค่ะชีวิตจริงเรายังไปต่อได้ไหม
ต้อง ไปต่อได้ครับ
เออ
เออ
<laughs> สู้ๆ
นะ
ขยี้เก่ง
ใช่ไหมล่ะแม่ก็คือเรียกว่าเพลงนี้และท่อนนี้หลายๆคนเนี่ยที่ได้ดู MV ได้ฟังไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันอินเหมือนกันนะเป็นชีวิตเรา
เออโดน
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยนะคะ
ใจค่ะ
ใช่ครับ
คือ MV เนี่ยอย่างที่พี่เขาเกริ่นไปแล้วว่าน่าติดตามมากๆนะคะเป็นเรื่องราวที่เป็นมินิซีรีส์นะคะแต่ว่าเอ๊ะพระเอกเนี่ยน่าคุ้นมากพี่แก้วจ๋า
คุ้นไหมครับ
คุ้นเลย
นี่ไง น้อง
น้องอะไร
น้องบอสธีรพงศ์ครับผม
บอสไงน้องบอส
เออน้องบอสมาเล่นให้ด้วยอะทำไมถึงได้คุยกันยังไงได้น้องบอสมาเล่นนะจ๊ะพี่
เพราะว่า คือจริงๆแล้วน้องบอสก็ได้ฟังที่ผมร้องไกด์แล้วครับเพราะว่าเฮ้ยพี่หนึ่งเพลงเพราะครับผมอยากเล่นเป็นพระเอกจังเลย
อืม อืม เสนอตัว
พี่
เอาเสนอ
เองเลย
เหมื
ตัวเอง
อนพูดเล่นไงครับ
เออแต่เสนอตัวเองไปอีกเออ
<laughs> เออ
เหมือนน้องเขาพูดเล่นแต่น้องก็อยากเล่นจริงๆไงบอก
อ่า
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสให้ผมเล่นนะก็คุยกับพี่หกพี่บอกว่าให้บอสเล่นครับให้บอสเล่นไหมพี่เพราะว่าพอดีเพลงบอสมาเชื่อมต่อกับไอ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ซีรีส์มันจะต่อกันพอดีครับ
อ่ะแปลว่าเพลงพี่เป็นตอนแรกแล้วก็เพลงต่อไปเป็นของน้องบอสซึ่งเป็นเรื่องราวต่อกัน
ก็คือ
ใช่ครับผมใช่ครับผมเป็นเรื่อง
ถูกต้องโอ
นี่ไง
เดียว
้
แปลกใหม่ตรงนี้เพราะปกติเราจะแบบศิลปินคนเดียวแต่ว่า
ใช่ไหม ค่ะ
ใช่ครับ
MV ต่อกันอันนี้
อ่า
ใช่
คือศิลปินคนละท่านแต่ว่า MV ต่อเนื่องกัน
บรรยากาศสวยมากจ้ะพี่ที่ไหนยังไงจ้าสถานที่
ค่ะ
น่าเที่ยวมากครับเมืองกาญครับผม
เมืองกาญเห
อ๋อ
เมือง
รอ
กาญจนบุร
กาญจนบุรีครับผมีที่สะพานรถไฟครับ
ค่ะ โอ้
แม่น้ำแควครับข้ามแม่น้ำแคว
โหสวยมากกาญจนบุรีเนาะอย่างที่บอกก็คือเหมือนแบบใช่ไหมสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้ว่าเขากับแฟนเราเป็นคนรักเก่ากัน
แฟนเก่ากัน
เออ
มาก่อนนี่ครับ
นั่นแหละสิเห็นน้องบอสถ่ายทอดออกมาได้ดี inner น้องดีนะดูเป็นแบบเล่น MV ก็คือ
ใช่ครับ แต่น้องบอสเล่นเต็มมากร้องไห้จริงเลยแบบน้องก็
ค่ะ อ๋อ
inner ตามแบบอิน
ค่ะ
เต็มน้ำร้องไห้กันจริงๆเลยเพราะว่าน้องเล่นดีมากว่าผมอินจริงๆพี่ก็แบบ
อืม ก็คือพี่หนึ่งก็มีโอกาสได้ดูตอนที่น้องถ่ายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อยู่ด้วยกันตลอดครับผม
อยู่ด้วยกันเลย
ค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะก็เรียกว่าเพิ่งจะปล่อยออกมาได้ไม่นานประมาณกี่สัปดาห์จ้ะพี่
ของเพลงแพ้เขาปล่อยมาวันที่5ครับประมาณวันที่5
ค่ะ 2 อาทิตย์ประมาณ2
5พฤศจิกา2 อาทิตย์กว่า
ครับผม
อาทิตย์ค่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพี่
เอง
ก็
หนึ่ง
ดีมากเลยครับผมขอบคุณแฟนแฟนเพลงที่เข้าไปชมเข้าไปฟังนะครับก็ดีใจครับที่ยอด
อืม
เยอะเยอะมากครับตอนนี้ผมภูมิใจมากครับ
ค่ะ
อืมโอ้แต่เราอยากจะดูต่อจังเลยนะคะแม่
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูใน YouTube
อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนนะคะใครที่อยากจะดูต่อเนี่ยนะคะบอกเลยว่าขอเข้ามาได้ผ่านทางช่องไทยๆของเราหรือว่าใครที่อยากจะดูแบบเต็มๆดูวนๆไปแล้วว่าจะได้จะจับดูว่าเอ๊ะจุดนี้เป็นยังไงเนี่ย
เออ
YouTube เขาได้เอ
ค่ะ
ได้ครับ
อ
ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับพี่หนึ่งนะคะสำหรับเพลงนี้ขอให้ดังๆปังๆแล้วก็ขอให้ยอดวิวทะลุ100ล้านวิวไป
นะ อืม
ครับขอบคุณคร
เลย
โอ้โหค่ะ
ับ
ค่ะ
จ้ะพี่หนึ่งมีอะไรจะพูดถึงผลงานเพลงนี้ไหมที่เรารู้สึกว่าเราชอบเนาะตั้งแต่ที่เราได้เห็นเนื้อมาเลยจนมาถึงออกมาเป็น MV นะคะได้พระเอกอย่างน้องบอสเนี่ยมาร่วมงานด้วยเป็นมินิซีรีส์แบบเนี้ยพูด
ค่ะ
ครับผม
ถึงเพลงนี้นิดนึงเป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
ครับความรู้สึ สึกส่วนตัวผมนะครับที่ได้ทำเพลงแพ้เขาออกมาเป็นซิงเกิลล่าสุดนี่ครับก็
อืม
ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำงานกับผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนะครับคืออาจารย์เหน่ง
ค่ะ
จิรวัฒน์ปานพรหมแล้วก็อาจารย์ออฟวิสกี้
ค่ะ
อืม
เขาก็มีผลงานออกมาผมก็ชื่นชมผลงานแกอยู่แล้วครับทีนี้พอได้ทำผลงานของแกผมก็อยากทำให้มันดีแล้วก็ทีมงานทุกคน
อืม เต็มที่นะ
เต็มที่กับงาน
ค่ะ
อืม
นี้มากครับแล้วก็น้องบอสของเราก็ ขอเล่น MV แบบว่าที่แรก
จัดเต็ม
ผมก็ยังคิดว่าน้องพูดเล่นแต่ว่า
เออ
ผมชอบเพลงนี้ผมอยากจะเล่นพี่ แล้วก็ได้เล่นให้น้องบอสมาเป็นพระเอกให้ด้วย
เออลงตัวมาก
ก็ น้องอินเล่นจริงร้องไห้จริงแบบน้องเจ็บจริง
ๆค่ะ
น้องสุดยอดมากครับก็อยากจะฝากผลงานเพลงนี้เพลงแพ้เขาเข้าไปดูกันเยอะๆให้กำลังใจผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็น้องๆทีมงานด้วยนะครับผม
ค่ะ
นี่นะคะพอจะกระซิบบอกได้ไหมคะว่าภาคต่อของแพ้เขาที่เป็นน้องบอสเนี่ยชื่อเพลงอะไรพี่
ครับผมที่เป็นเพลงต่อจากเพลงแพ้เขาก็จะเป็นเพลงที่ว่างสุดท้ายของน้องบอสธีรพงศ์ครับ
ค่ะ
โอ
โอ้
้
ที่ว่าง
ขยี้ไปอีก
ปล่อยมาปล่อยมาแล้วใช่ไหมพี่
เจ็บ บทปล่อยมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็สามารถเกิดว่าใครรู้สึกว่าดูแพ้เขาแล้วแบบเฮ้ยมันอินมันอารมณ์มันไม่จบอ่ะ
ใช่ครับ
คลิกไปอีกต่อหนึ่งได้เลยไปดูเพลงน้องบอสต่อ
<laughs> เออไปดูเพลงน้องบอสต่อเลย
บทสรุป
เออ
ของความรักมันจะเป็นยังไงก็ต้องจบที่เพลงน้องบอสครับผม
ค่ะ
นั่นนี่ต้องรอติดตามนะคะอ่ะไงอยากให้พี่หนึ่งฝากเป็นภาษาอีสานนิดนึงเพราะว่าคนดูของเราเป็นพี่น้องทางอีสานอยู่กันเยอะเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
ครับผมก็ ขอฝากเด้อครับเพลงแพ้เขาจากหนึ่งพนม V6 เนาะครับเขาไปฟังเขาไปเบิ่งMV เนาะครับว่าจะเจ็บจะโดนส่ำไหนฝากให้กำลังใจศิลปินค่าย
อืม
V6 แล้วก็เพลงแพ้เขา ผมเองนะครับก็ตั้งใจเฮ็ดผลงาน ชิ้นนี้ให้ดีที่สุดและให้เฮ็ดออกมาผมประทับใจครับผลงานออกมาได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ผมประทับใจจริงๆ กับเพลงแพ้เขานะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจเขาไปเบิ่งไปฟังให้ ผม
นี
นำในเด้อครับผม
่น่ารั
ขอบคุณครับ
กนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามผลงานหรือว่าติดตามอัปเดตตารางงานเห็นว่าช่วงนี้ปลายปีก็เริ่มมีงานคิว
ค่ะ
ครับผม
เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่ายังพอว่างนะพี่น้องยังรับได้อยู่นะ
ก็ยังพอได้อยู่ครับ
ค่ะ
ติดต่องานแสดงเบอร์อะไรจ๊ะ
ยังได้อยู่
จ้ะ
0949535154ครับผม
ค่ะตอนนี้ขึ้นให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วสำหรับเบอร์ติดต่องานแสดงนะคะ
นี่นะคะ ค่ะ
แล้วก็
อืม
ครับ
ช่อง YouTube ที่สามารถติดตามผลงานค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ ติดตามผลงานเพลงแพ้เขาได้แล้วก็
ค่ะ
ผลงานของศิลปิน V6 ทุกคนได้
จ้ะ
V6 Music Official นะครับ
อ่
ค่ะ
ช่อง YouTube แล้วก็
า
Facebook V6 Music ครับผม
นั่นแหละติดตามได้เลยแล้วก็
ฝากด้วยครับ
Facebook ส่วนตัวของพี่ละจ๊ะ
ของผมก็1พนม V6 พิมพ์ภาษาไทยนะครับครับผมติดตามกันได้ครับ
ค่ะ
นี่แหละก็เข้าไปส่องกันได้คนแบบว่าอุ้ยแต่ละเห็นเป็นหนุ่มอกหักตลอดเวลาอยากจะให้พี่สมหวังมากจังเลยสามารถ
อยากไปดามอกอย่างนี้เหรอ
สาวๆส่งโปรไฟล์เข้ามาทางแชทได้
ได้ครับผม
เอ้
ได้ด้วย <laughs> ได้ด้วย
ยนะ นั่นแหละ
ได้ครับได้
เออ
อ่ะงั้นก็ถือว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อกหักนะพี่แก้วเนาะน่าจะโดนใจหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันน่ะมันเข้ากับเพลงนี้จังเลยเนี่ยอยากให้เข้าไปดูเข้าไปฟังกันเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบขอเข้ามาได้ผ่านทางช่องไทยๆของเรานะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็แบบโหปูทางเรื่อง MV มาขนาดนี้
ค่ะ
มีให้ชมแล้วใช่ไหมคะ
มีได้ครับ
แน่นอนพี่แก้วจ๋านะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณศิลปินของเราก่อนเลยที่มาร่วมคุยกันในวันนี้นะคะขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะค
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคั
บข่
ะ
่ะ
อบคุณครับ
เพลงนี้รออยู่แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าพระเอกเนี่ยจะเล่นจริงร้องให้จริงเจ็บขนาดไหนแล้วก็บวกกับเสียงร้องให้ได้อารมณ์ของพี่หนึ่งนะคะเพลงนี้ลงตัวอย่างแน่นอนติดตามกันได้เลยนะคะแพ้เขาหนึ่งพนมไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไทยไทยคลับรับเชิญ